คุณเชื่อในสิ่งที่ไม่เห็นหรือไม่ คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ จากมุมมืดของห้องหรือเปล่า หรือเคยได้ยินเสียงใครบางคน ทั้งที่อยู่คนเดียว ผมเคยครับ และสำหรับแพทย์ที่ถูกฝึกมา ให้ยึดหลักเหตุผลและวิทยาศาสตร์ ผมไม่คิดเลยว่า วันหนึ่ง ผมจะตั้งคำถามกับสิ่งที่ตาตัวเองเห็น และสิ่งที่สมองของผมตีความ สวัสดีครับ ผมชื่อหมอคณิน เป็นจิตแพทย์ที่ทำงานในโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ผมอยากให้คุณลองฟังเรื่องนี้จนจบ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องผี ไม่ใช่เรื่องลี้ลับธรรมดา แต่มันคือแฟ้มบันทึกฉบับหนึ่ง ที่ผมเก็บไว้อย่างเงียบๆมานานเกือบเจ็ดปี บันทึกที่เขียนขึ้นในช่วงเวลาที่ผมเฝ้าเวรกลางคืน และได้พบกับผู้ป่วยคนหนึ่ง หญิงสาววัย สิบเก้า ปี ที่ถูกส่งตัวมาด้วยอาการหวาดกลัวขั้นรุนแรง ชื่อของเธอคือ น้ำ และหมายเลขเวชระเบียนของเธอคือ